สวัสดีครับ <coughs> ทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาเสนอบทเรียนที่สี่นะครับ บทเรียนที่สี่ ที่จะทำให้ <coughs> ทุกๆท่านมีพลังไร้ขีดจำกัด สามารถทำอะไรก็ได้ที่เรา ไม่ได้เกิดความกลัวนะครับ สิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุด คือสิ่งที่ เกิดจากการกระทำของคุณ และสิ่งนั้นไม่เป็นการทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับ นั่นคือสิ่งที่มาจากตัวคุณนะครับ การ จะสร้าง สิ่งใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่ มีคุณค่าสำหรับตัวคุณ คุณจะต้อง มีข้อนี้ครับ คือเลิกยึดติดนะครับผม ในโลกยุคปัจจุบันนี้ มนุษย์ ยึดติด กับสามสิ่งนะครับผม คือสิ่งของ ยึดติดกับสิ่งของคืออะไร สิ่งของ เช่น รักสิ่งของ หวงแหนสิ่งของสิ่งนี้ นะครับผม เช่นยึดติด ใน เกี่ยวกับบ้านนะครับผม ยึดติดสิ่งสิ่งของหมายถึง ยึดติดสิ่งของแม้ว่าสิ่งของนั้น จะไม่มีมีมูลค่าก็ตามนะครับ อันนี้เราเรียกว่ายึดติดสิ่งของนะครับผม สอง ยึดติด กับวัตถุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม การยึดติด วัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้บอกว่ายึดติดไม่ได้นะครับ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น มันจะเป็นสิ่งที่คุณ ทำให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงคือ อ่าเรารู้ถึง สิ่งที่เขาทำบนโลกใบนี้ แล้วเราทำตัวเป็นแบบอย่าง อ่าเขาเรียกว่าโคลนนิ่งแบบอย่างที่เขาทำนะฮะ แล้วก็เป็นตัวของเรานะครับผม เหมือนคล้ายๆที่โลกมนุษย์เขาจะบอกว่ามีไอดอลนะครับ ไอดอลคือเราก็ทำแบบเขานะฮะ สิ่งดีๆที่เขาทำเราก็ทำแบบเขา อันนี้คือการยึดติด วัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบที่ถูกต้องนะครับ แต่ ถ้าเรายึดติดวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ให้หวย อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่า <coughs> หรือว่าอ่าคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยจะปกป้องคุณจากภัยภัยอันตรายได้ อันเนี้ย อันเนี้ยจะเข้าใจผิดกันนะครับผม แล้วก็ข้อที่สามยึดติดในตัวบุคคลนะฮะยึดติดในตัวบุคคล ก็คือ คือเราไปยึดติดกับเขาว่า เขาบอกว่าเขาสามารถ บันดาลบันดลบันดาลอะไรให้คุณได้ นะครับเรายึดติดในเรื่องนี้ ซึ่ง ซึ่งการยึดติดในตัวบุคคลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่สามารถเข้าถึงพลังที่มีอยู่ในตัวของคุณได้นะครับผม ยึดติดในตัวบุคคลก็อย่างเช่น ยึดติดว่าคำ สิ่งที่เขาพูดอย่างเงี้ย เราเราไม่รู้เราแยกแยะไม่ออกเลยว่าสิ่งที่เขาพูดจริงหรือเท็จนะครับผม อันนี้แหละ ที่อันตรายมากๆที่มัน จะทำให้คุณ ไม่เคย ได้รู้ถึงพลังของตัวเองเลยนะครับ ว่าพลัง ทฤษฎีผมจะพูดแบบนี้ทฤษฎีทุกทุกทฤษฎีทฤษฎีบนโลกใบนี้ สิ่งปลูกสร้างทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หนังสือทุกตัวที่คุณได้อ่าน มันมาจากตัวของคุณนะครับ อันนี้ขอย้ำนะฮะมันมาจากตัวของเรานะครับ ซึ่ง มนุษย์มีศักยภาพนั้นอยู่แล้วในตัวเองทุกคนมีมาแต่กำเนิด มันไม่ได้เลือกว่า คนนี้รวยคนนี้จน หรือว่าคนนี้ <coughs> จะสมองไม่ดีหรือว่าอะไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน ใส่มาที่ตัวมนุษย์ให้แล้วครับ และนี้คือพลังที่ไร้ขีดจำกัด ที่เราโดนบดบังเอาไว้นะครับ ผมอยากให้ทุกๆท่าน กลับมาทบทวนตัวเอง นะครับว่าเราได้ยึดติดกับสิ่ง พวกนี้หรือไม่สามข้อนี้นะครับ ใน บทเรียนที่สี่วันนี้ที่ผมจะนำเสนอทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่าน ได้เข้าถึงพลัง ได้เข้าถึงความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับ บทเรียนที่สี่นี้ คือบทเรียน ที่จะทำให้คุณ ได้เข้าใจ นะครับผม ครับสวัสดีครับ